มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณแม่ภนิดาตอบกลับไทด์เอกพันธ์ 25 มีนาคม 65 ที่ท่าเรือพิบูลสงคราม 1 ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี นางภนิดาศิรายุทธโยธิน คุณแม่ของดาราสาวแตงโมนิดานะคะ ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของลูกสาว เนื่องในวันครบรอบ 1 เดือนการจากไป 24 มีนาคมที่ผ่านมา โดยที่คุณแม่ของแตงโมนำช่อดอกกุหลาบสีขาว มาวางเอาไว้บริเวณท่าน้ำ พร้อมทั้งจดหมายลายมือที่เขียนความรู้สึกถึงลูกสาว ที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ จากนั้นนะคะคุณแม่ได้ไหว้และตั้งจิตอธิษฐานถึงแตงโมค่ะ จากนั้นนักข่าวได้ถามคุณแม่อีกครั้งเรื่องกระโปรงสีขาวของแตงโม บอกว่าคุณแม่ยืนยันไหมว่าคุณแม่เห็นจริงๆ ซึ่งคุณแม่บอกว่าเห็นจริงๆค่ะ วันนั้นคุณแม่เห็นที่บ้านคุณแม่ คุณแม่กลับบ้านแล้ว และมันเป็นทีวีช่วงดึก เพราะว่าช่วงที่เขาเอาน้องขึ้นมา ยังเป็นช่วงกลางวันใช่ไหมคะ มันก็รายละเอียดก็ยังไม่เห็นอะไรเยอะ แต่ทีนี้คุณแม่เห็นข่าวช่วงดึก มันก็จะเป็นกล้องส่องไปที่เรือ ขบวนเรือที่เคลื่อนน้องมาค่อยๆเคลื่อนน้องมาเนี่ย มันก็จะมีเจ้าหน้าที่กตัญญูใส่ชุดทหารไม่ใช่ลายพรางนะคะ เป็นชุดสีทหารอย่างเดียว ในระหว่างที่กำลังเคลื่อนมาช้าๆเนี่ย กตัญญูคนนั้นได้เอาไม้เขี่ยผ้าชิ้นหนึ่งขึ้นมาจากน้ำ มือหนึ่งเขาก็จับที่กาบเรือใช่ไหม เขาก็ได้เอาไม้เขี่ยขึ้นมาโชว์เลย เป็นผ้าผืนใหญ่ ไม่ใช่ผ้าผืนเล็กๆ กระโปรงนั่นแหละ คุณแม่เห็นเต็มตาเลยนะ คุณแม่ยังบอกด้วยว่าถ้าจะไปไล่ดูคุณแม่คิดว่าเทปแรกๆน่าจะเห็น เพราะเป็นเทปที่เพิ่งจะเอาน้องขึ้นมา คุณแม่บอกว่าเห็นผ่านจอทีวี แต่ว่าเห็นชัดเจน ถ้าไปไล่ดูนะคะจะเจอ คุณแม่เองไม่ได้มโนหรือว่าอะไร คือเวลาดูข่าวลูกเนี่ยจะดูละเอียดมาก มันขึ้นมาเป็นชิ้นเลยทั้งผืนเลย เสร็จแล้วก็ถึงเวลากล้องก็แพลนไปที่อื่น คุณแม่ไม่รู้ว่าภาพตรงนั้นหายไปไหน แต่คุณแม่คิดว่าพวกกตัญญูคงเก็บเอาไว้ แต่เรายังเข้าไม่ถึงเขาไง คุณแม่ได้พูดถึงไทด์เอกพันธ์ด้วยว่าพี่ไทด์เนี่ยเขาไม่เห็นแน่นอน เพราะพี่ไทด์เนี่ยหันหลังให้ คนนั้นอยู่เรืออีกลำหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะคะ คุณแม่ยืนยันหนักแน่นค่ะ ไม่ได้มโนเห็นกระโปรงชัดเจนในข่าว ลั่นถึงไทด์เอกพันธ์ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ